สบายดีพี่น้องยามแลง <laughs> อันสิมาอุดหนุนอันนั้นน้องสาวอ้นน้อยพี่น้องเพิ่นมาขายอันนี้แม่นอิหยังเนี่ยแม่น้อย
มัน
โอ้มันพี่ว่าเออไปเบิ่งอันอุดหนุนอันเพิ่น <laughs> ผู้เพิ่นที่ขายเปิดธุรกิจขายไข่ลูกใหม่พี่น้องอ้นน้อยไปเบิ่งกันพี่น้องเอาคือมีลุงเปิ้ลแล้วสนะบัดนี้เอาลุงเปิ้ลก็มาพอดีพี่น้องบัดนี้เออ
ใช้ตัวสูงกูให้เดียวนี่
<laughs> ถ่ายกล้องอยู่ถ่ายกล้องอยู่
ใครแล้วกูยังเห็นน่ะอยู่ตาราง
เออลุงข่อยมาพอดีพี่น้อง ตัวสูงกับอยู่หน้าห้อง โอ้มันเอามายากบ่ลุง
ผมบ่เห็นนะอันนี้ก็ยังบ่เห็นเกือบสิมาแห้งเลย
เอา
เกือบสิไปเมื่อ
บ่แม่นเขาคิดว่าเฮาบ่เอาเขาเลยให้คนอื่นไปแล้วบ่เนาะ
ไม่เอาก็เอาลูก
เออ
ทิมนะบ่ต้องไปเอานะนี่กูบอกให้ทิมแล้ว
เออ
กูนอนกันไปไอ้รถไกลมากจะแตก
อันลุงข่อยเอานี่มาให้อ้นน้อยพี่น้อง เอาโต๊ะแต่ว่าเราบ่เห็นอันโต๊ะสูง อันนี้โต๊ะนี่โต๊ะเฮานั่งอยู่ก่อไผ่ตัวนี้แม่นบ่ลุง เออ เออ เออบ่กินเอาสมบัติก่อน
สมบัติก่อน
เอ้ยหีบนี่หีบนางมนต์นี่
นอนได้
หีบนางมนต์ <laughs> นี่เอาไว้หีบเฮานะ <laughs> เอาต้านเลี้ยงก่อยเพิ่นเต่าว่า
มึงเอาไว้ไงมึงอยู่นี่บ่มือมืดเลย
เออเอามาอุดหนุนน้องเด้อพี่น้อง อันอ้นน้อย เจ้าขายยังแน่ลูกล่ะน้องลาเวลาลูกลาไปทันลืมข้าว
ขายจะขายอีหยัง
ใครลูกวะ
ขายลูกก็ขายบ่
เออ
นี่ก่อนไร
<laughs> อ้นในเห็นบ่อ้นตัวเปิดร้านเมื่อแรกว่าจะติดหนี้ว่าท่าน <laughs> ลุงเพิ่นจะติดหนี้แล้วอ๋อ
เงินปลอมนี่
<laughs> เออ
แล้วแล้วเร็ว
เอาค่อยเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
ดองเขาลวกมันที่เอาเด้อ
บ่มีหยังเว้าเขากระทายให้เบิ่งคนนี่ล่ะพี่น้อง
แม่
เนาะ
หาค่ะหา
เออ โอ้มื้อนั้นเขาไปขุดกับปูกำแพงนี่คันได้มีเนาะแม่น้อยเนาะมันได้เกิดขึ้นใหม่อีกแล้วมันสิเฮ็ดหยังบ่เนาะบัดนี้เนาะเออบัดนี้เอาไปมาเจริญเลยเนาะแม่น้อยเนาะบัดนี้เนาะ
โรงงาน
<laughs> บัดนี้แถวเฮียนแม่น้อยเจริญขนาดเลย แล้วก็อันนี้กันแม่นอันเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะแม่น้อยเนาะแอนหมดพี่น้อง เอ้าเฮียนหลังนี้คือยังเห็นบ่มีหลังคาล่ะบัดนี้เฮียนหลังตรงข้ามแม่น้อยบัด <laughs> บัดนี้เห็นหยังบ่ว่าเออนี่ครับบรรยากาศเจริญเด้ คือบ่าวเพชรว่าแถวเฮียนแม่น้อยนี่ มันจะเจริญก็แถวเฮียนบ้านแม่หมอนอยู่ว่าแต่ว่าเอ้าเพิ่นบีบใส่ผู้ใดโอยัน อ๋อเขาเจ้าสิเข้านี่เพิ่นเลยบีบพี่น้อง ข้อยยังงงอยู่ว่าเพิ่นบีบใส่ผู้ใดยังวะ ลุงระวังเลยลุงเจ้าเห็นว่า10 ล้อมันหลายว่าหั่นนะ <laughs> มันก็ปลิวแล้วเนาะเอาตั้งไว้หั่นเนาะ
เบิดเบิด แหกมาแน่แน่แน่ซื้อซอย10,000น่ะ
<laughs>
เอาแล้วนี่น่ะ
เออ
พอเอาทงมาน่ะ
เอา
อ๋อเนาะ
ไปเลย
ถอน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 
<laughs> เอามันสิพอซื้อเจ้าบ่ล่ะวันนี้ซื้อไปซื้อมา โอ้ซื้อ
ถอนเลย 40,000นี่โอ้
เออ
มีต้นโตก็มีใบอันนี้แหละใบเดียวนี่แหละ
อืม
ไปกี่ใบ
มาไปมาเจริญเนาะเด้อแถวนี้เนาะ
เอามาเลยท้องทงยางท้อง
เงินจะแล้วก็แล้วแล้ว
แต่กี้มีแต่แม่น้อยกับนางอ้น แถวนี้ก็เนาะแม่น้อยเนาะแต่กี้มีแต่เจ้ากับนางอ้นเนาะ วันนี้อ้นน้อยก็มาผู้ใดก็มาวันนี้ เป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยเจริญเลยบาดนี้
แกไปขาดใบเดียวแล้ว
ไป
เอาออกมา
มันสิอยู่บ่ล่ะเนี่ย
ให้หลายเด้อเบิ้ลเด้อนี่เด้อให้บักหลาย
โอเค มันทำไมใช่ไหม
มันซื้อเนาะ
<laughs>
ได้
เออมันสิอยู่ให้ลุงบ่ล่ะนี่มันสิอยู่ว่าเจ้ามั่นใจ
เออของพ่อมันแล้วไปรถไปรถไปรถ เมื่อเลยถ้ากูรำคาญเมื่อ
เอาเพิ่นว่าไปอีก ตุ้ย อย่าเผลอเด้อนี่มันอยู่ติดถนนนี่บักน้อยๆหัวเม่งนี่นะ
ทำหา
เออ
ตากน้ำหมูให้มันนั่งเล่น
อืม
อันโหลดค่ะแท้น้องขายเครื่องโดนขับมาก็มาขายหาเงินหาคำ
ข่อยว่าเฮียนแม่น้อยมันเหมาะกะดอกกะเดียเล่ากับว่าขาย บ่เจ้าก็คือบ่เปิดอันนั้นเจ้ารำมินิมาร์ทเจ้า <laughs> โอ้ เออเดี๋ยวเก็บก่อนเนาะแม่น้อยเนาะเก็บก่อน <laughs> แม่น้อยเราคนอารมณ์ดีนะพี่น้อง คนสบายๆนะ
โอ้เขาได้ก็นี่
แม่น้อยนะ
ตั้งสี่ ลูกระบาดเนี่ย ถูกแล้วมันนี่นะตัวนี้นะก็มีแค่นี้จ้ะเขาคงเอามาเอาผสมกันตี
<laughs> น้องข่อยกำลังเหลียวเบิ่งเต่าจินตนาการว่าสิเฮ็ดจังไดเนาะ <laughs> บาดนี้
อันนี้
ใส่ว่าไหนขอเบิ่งแหน่วัตถุดิบเจ้าเฮ้อ
ต้องเอาอันนั้น
ลูกเจ้าโยนอิหยังเจ้ามาว่าหั่นน่ะ เอ้ย <laughs> พี่น้องหยอกกัน
เอาไปกูน้าลง
อันนี้ของน้องพี่น้องจักเพิ่นสิขายอิหยังแหน่บ่ใหม่เพิ่นเต็มอยู่ ก็เก็บบรรยากาศไปพี่น้องเบิ่ง
มันมาขายก็เด้อขายก็เด้อมนหวานให้แล้ว
ฮะ
คือรถปลาหมึกกับอันนั้น
มันแม่นไม้อิหยังนี่อ้น
จากอันนั้นจากเครื่องในกับจากปลาหมึก
เออต้องขายคนละแนวกับแม่น้อยแม่น้อยต้องขายจามเอ็นบ่ คนละ
โอ้ยแตง
เออ
เอาเฮงให้นางทองมันให้นางทอง
<laughs> เออ เอาบ่เป็นหยังกล้องชนกันพี่น้องหวัดดีครับ <laughs>
ขอบใจนะมึงเด้อ
เออ เอออันเจ้าซอยซื้อมันแม่น้อยหรอบ่ เออ มันมาแล้ว เจ้าที่เป็นผู้ขายให้แม่น้อยเจ้าเลยบ่ เอ้ยเป็นไงบ่ต้องอายใจไฟเจ้าคือบ่ติดนี่ล่ะ เออ ก็ต่างเฮ็ดเล่นนะพี่น้องต่างเฮ็ดแบบว่า มีกิจกรรมเฮ็ดยามแลงเนาะท้องเนาะ ต่างมามีแนวเฮ็ด แต่ถ่ายคลิปเล่น
แล้วเฮ็ดเล่นแล้วได้เงินคักๆนี่นะ
บ่แบบมีกิจกรรมเฮ็ดอะนะ แซ่บบ่เจ้ากินเจ้าอุ่นใส่กับมันขาวอันนี้
มันบ่มีอะนะ
อืม อันนี้มันต้นด้วยเนี่ย
อ่าแต่น่าจะมีบ่อันนะฮะถ้าพูดสูงอ่ะ
เออมีเลย
อืม แต่ว่ามัน
ตอนนั้นหมดแล้วไปหับเราบอก
คิวรถ
เออ
กับมันต้นนี่มันแต่ว่ามันม่วงๆแซ่บกว่าเนาะ อันม่วงๆแซ่บคักไปหน่อย
นั่นดิ บอกอันนี้ฮะเขาจะบีบแล้วใส่กะทิ
เอออันนี้ก็แซ่บไปอีกแบบ
เออเขาจะบีบใส่กะทิแล้วก็ขายเนาะ
อืม
สามหัวสิบนี่
น้อง
นี่ก็สีเหลืองนี่พี่น้อง
เจ้าให้ลูกสาวเจ้าไปใส่อยู่บ่นี่
หับพอวันพอวันมาแล้ว
โอ้พอวันมาแล้ว
เออ
เออบอกเมื่อกี้ผมยังถามอยู่ว่าพอวันบ่อยู่
หัวสีเหลือง
มาแล้วพี่น้อง มันจะมา ดอกก็ไปจะขึ้นแล้วเนาะ แซ่บบ่ไม่ไง
เออหวาน
อ๋อรถนี่
เนาะ
หวานมัน
เราต้องระวังอัน มาหน้ามาอยู่นี่อันตรายแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
บ่ได้บ่ได้
มาหน้าเนี่ยมาอยู่บ่ได้แล้วก็ย่านเลยเหรอ
ได้เนาะได้เนาะ
เออ
เพราะว่าเราเห็นรถเราย่านอยู่นะ
อืม แม่น้อยมันก็สิว่ามันก็ติดถนนเลยเด้ โอ้ คือเบา บ่ได้ยินดอกพี่น้องต้องเบาสามเที่ยกับน้องบอลเนี่ย <laughs> บอล
มันบ่มีมารยาท
เออ เออ
เออมันเห็นผู้รักผู้ใหญ่มันบ่ยกบ่ไหวเขา
มันรู้จักเขายัง
แม่
บ่ต้องรู้จักควรเลย
ว่าอยู่
มันเป็นสไตล์มัน
อืม
เจ้านับพี่ช้างเจ้าอ่ะนะเฮาอยู่กับมันเป็นแม่มันกูมือมันยังงันจังสายเฮาบอก
มันเป็นคนซาเชื่อเวลามัน เจ้าจะมาเล่นเกมอย่างมันเฮ้ยเฮ้ยตีแม่มาเด้ฮะ แล้วก็กัดอีกเท่านั้นนั่นนั่นนั่น ออโต้
แล้วมันอยู่ข้างใดเขา
เบิ่งเพิ่นเฮ็ด แจ่วเพีย
เออเฮ็ดมาเองเลย
เออเราเฮ็ดผักเป็นยังไง นี่แจ่วซีฟู้ดบ่หรือแจ่วขิง
เฮ็ดซ้ำนี่มันจะเป็นยากแต่เราไปขายตับหูอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปมาแล้วเนาะหน่อย
เศร้าเขาเฮ็ดตั้งแต่เศร้าๆหากันแล้วมนเรียวของโม
<laughs> นั่นแม่น้อย เราต้องไปขายตับหูอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปมาแล้วโอนหน่อยนะ ซ้ำนี่แล้วสบายสบาย
นั่นละยากเลย
สาว
มันยากว่ามัน
สาวม่อนกลับไปเฮ็ดหม่ำมาแล้วก็มาห้อยเนี่ยแม่น้อย
ฮะ
เอาห้อยหม่ำ <laughs> นี่
เออ มา มันทำกัน
ห้อยไปเลย เออ
ต้มเขาเออเขาต้ม
เออ เออ น้ำมันกับแบบบริการลูกค้าเพื่อจะปิ้งแล้วก็ปิ้งให้เลยนะแม่น้อย
แม่นแม่น มานั่งน้ำกันเนี่ยมันจะม่วนเนี่ย
เออเอาเบียร์เอาเรามามือละสี่หาสองสามลังอะไร
เออคุณขาย
ฮะ
ใช่คนก็ฟังน้อยทีละ
เออ บริอันแม่น้อยกับตาวนกินมือลัง
นี่ มีครับมีน้ำ
มวนกุบจิบ
ยากปลาหมึกเนี่ยเอาเพชร
เออเออเออนั่นแหละนะ
อ้นทำงานมันงานมึงซื้อสิอาหารมาใส่เด้อ
อัน
เอาสิ
น้องมันก็ว่าอยู่เฮาปัดจังไดใส่สีเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
มันเป็นสี
บ่ต้องใส่สี ซีอิ๊วดำมีบ่ ซีอิ๊วหวาน
มันแม่นเขาเน้นสีเหลืองเด้
เอาซีอิ๊วหวานมาใส่
ปลาหมึกไอ้เห็นมันเขาเฮ็ดเหลืองๆเด้ปลาหมึกน่ะ
แม่นซีอิ๊วหวานเขาใส่ซีอิ๊วหวาน
เอออันสีเหลืองอ่ะนะ
เอาแล้วจะแก้มือใหม่นะมันเป็นขลุกขล้นอยู่
เออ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 
เข้าใจด้วยจะฟังกูเว่าแน่
เอาเดี๋ยวไอ้สิอุดหนุน
ซีอิ๊วขาว
เอาแม่น้อยมาโน้นอุดหนุนเอาน้ำมัน
โอ้ยเนาะบ่
ไอ้อุด
อยู่ใกล้ๆมันได้ยินอยู่
แต่ว่าไอ้กี่ดาวเอาเด้อ
มันเป็นซีอิ๊วขาวอ่ะ
ดาวเอาได้แม่น้อยสิอุดหนุนถ้าดาวเอาถ้าซื้อเครื่องไม้
มันแล้วจึงอันนั้นมันแล้วจึงปั๊บ
ม่วน
แล้วจึงขยาย
ขอดาวจัก10ไม้สิผ่อนงวดเท่าไหร่นี่
ดาวเอาบ่
ดาวเอา
เอากี่นี้มันจะ
พอหยอกน้องพอหยอกน้องที่เราไปน้องที่ซอยซื้อกันเนี่ยนะแมน
ไม่
อุดหนุน
ถามราคาก่อน
เออ
อันนี้เราไม่2,000
แล้วนี่เด้
อันนี้ไม่4,000
มันแพง มันแพง
โลหนึ่ง80
เออก็ได้งานโลเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้โล45
อ๋อ
ใจ
ความหมาย
เนาะ รายละเอียด
ถ้าเราขายไม้3,000เราได้กำไรอยู่9,000กีบพอมันได้
ลุบลุบ
พอมันได้89,000พอซื้อ
4,000แค่นั้น
80ด้วยค่ะ
มาอุดหนุนเด้อพี่น้อง
ค่าไม้ค่าเนี้ยก็บ่
อยู่แถวนี้ล่ะ
ค่า เออเครื่องเขาเนี่ย
แต่ว่าเราขายไม้4,000น่ะ
เขาย่างเลยเนาะ
จะได้อยู่ประมาณ49,000ขายไม้4,000 49,000ก็มาไล่ค่าไม้เขาได้จากสนอย แล้วว่ามากัน7,000
อืม
ใส่สีเนาะ
โอเคน้องก็เฮ็ดไปพี่น้อง
ใส่มนต์ซีอิ๊วดำเนาะ
จากเดปลาเมื่อก็เห็นถ้าเขาอันนึงเลี้ยงมาท่า
ซีอิ๊วหวาน
อืม
อ๋อกระน้ำดำๆน่ะซีอิ๊วหวาน
ซีอิ๊วดำ